โอเคครับผมแล้วตัดมาตรงนี้ก่อนเลยฮะ God of Suit ไว้แล้วตรงนี้เขาฟาร์มครับผม โอ้ killer เขาเล่นเป็นพีระมิดเฮส แล้วได้ยินเครื่องครับผมลากแล้ว โอ้โห มันไม่โดนครับผมแล้วยังไง แล้วยังไง ได้ยินอยู่ครับยังได้ยินเสียงวิ่งอยู่ฮะ แล้วดัก ลากมีดไปก่อนครับผม เอายังไงเขาวนครับผมเขายังวนชิวๆอยู่ฮะตรงนี้ โอ้แล้วจ่าเอกหรือเปล่า เขายังวิ่งวนอยู่ฮะ <coughs> แล้วเหยียบแล้วครับผมเหยียบลวดหนามที่กรีดไว้แล้วฮะ จ่าเอกหรือเปล่าอุ้ยแล้วลากไปจังหวะนี้ยังไม่โดนครับผม ตรงนี้ยังไม่โดนเอ้าแล้วเหมือนหลงไฟหรือเปล่าแล้วตีจังหวะตีไม้ครับผมโอ้แล้วมันไม่โดนนะ จังหวะลากเมื่อกี้มันไม่โดนนะผมแล้วเปไม้ 1,000 ใส่หน้าเต็มๆไปเลยฮะ แล้วยังไงไล่ต่อหรือเปล่าฮะ แล้วปั่น3ติดไปเลยฮะ1เครื่อง โอ้แล้วตรงนี้ยังไม่ได้ล้มด้วยครับผมแล้วอุ้ยได้แค่สุยมันไม่ถึกครับผมมันไม่ถึก ขบวนการ move on ว่ะ แล้วมันเข้าหลังไปเลยฮะจังหวะนี้ โอ้โห เอายังไงดีฮะ ลากตัวเองเข้ามาบริเวณกระท่อมครับแล้วเครื่องที่2ติดไปเลยฮะ มันไม่ถึงครับผมตัดสินใจช้าไปนิดนึงฮะ killer แล้วตรงนั้นเขาปั่นกันชิวๆเลยฮะ มันยังไม่โดนครับ killer ครับโอ้แล้วลากยาวๆไปก่อนครับผมคินนี้ ยังไล่ไม่จนนะ killer แต่ก็ยังไล่อยู่ฮะ ก็ยังไม่โดนนะผม <laughs> อย่างนี้ยังเอาตัวรอดไปอยู่ฮะ ยังเอาตัวรอดได้ชิวๆไปอยู่ฮะตรงนี้ แล้วตรงนี้มันโล่งซะเหลือเกิน โอ้โหยังเอาตัวรอดได้อยู่ฮะ มันไม่โดนครับดักหน้าไปจังหวะนี้เขาฉีกครับผม ยังฉีกตัวเองออกมาเล่นแมสเทพตรงนี้แต่แมสเทพตรงนี้ไม่มีไม้เล่นแล้ว โอ้โห แล้วจะรับจบหรือเปล่าแล้วเครื่องที่3ติดไปเลยฮะ ดักหน้าไม่โดนนะผม ยังเอาตัวรอดครับผมยังจุกคนเดียวอยู่ฮะยังจุกอยู่ได้ฮะ แล้วเหยียบหนามไปอู้แล้วดักหน้าหรือเกินครับดักหน้าไกลเกินไปหรือเปล่าฮะ เอายังไงดีครับยังวนเนียนๆไปครับคนเดียวจะรับจบเลยตรงนี้หรือเปล่าฮะ แล้วเปไป 1,000 ที่หน้าฮะ จะ The Show Must Go On หรือเปล่าครับ1เครื่องฮะ เอ้ย1คนกับ4เครื่องไปแล้วฮะ โอ้โหแล้วพิวพิวครับคนนี้ แล้วเดินไล่เลยครับผม เอ้าแล้วมันไม่โดนนะผม แล้วยังไงหลงหรือเปล่า เหมือนจะหลงครับผมเหมือน killer จะหลงรอยเท้าอะ แล้วกระทืบไม้ไปครับหนึ่งที โอ้แล้วยังรับจุกคนเดียว คนเดียวเดี่ยวเดี่ยวไปฮะ แล้วยังไงยังไล่ต่อไม่ลดละฮะ โอ้โหแล้วตีแล้วลากดักดอกนี้ก็ยังไม่โดนนะผม The Show Must Go On ไปครับผมคนเดียวโดโดฮะ โอ้โหแล้วเป 1,000 ที่หน้าไปก่อนนะ เหมือนจะรับจบไปเลยฮะ ก็ยังไล่มาอยู่ครับไกลๆก็ยังไล่อยู่ครับผมยังมีความพยายามและสเต็ปหน้าต่างไปก่อนหนึ่งทีฮะ แล้วจะดักวัดใจข้างล่างครับ killer โอ้คนเดียวพิ้วพิ้วฮะ คนเดียวพิ้วพิ้วครับใครจะไปเชื่อฮะ แล้วฉีกออกมาครับผม อุ้ยดอกนี้เหมือนจะทันครับเหมือนจะได้ล้มแล้วฮะ แล้วตีล้มไปเลยครับ เอายังไงฮะจะตัดสินใจยกหรือเปล่ายกแล้วครับผม แล้ว แขวนเฟสแรกไปฮะ แล้วตัดมาตรงนี้มีคนมาฟาร์มของครับผม เหมือนจะเห็นรอยเท้าบริเวณแถวนี้ด้วยฮะ ตัดสินใจมากระทืบเครื่องก่อนครับผม แล้วโอ้เหมือนจะมีตาช่างครับ killer เอายังไงจะไล่คนไหนดีฮะ เหมือนจะไล่คนติดตาช่างครับผม เหมือนจะเดินยัดเลยนะครับผมดูจากทรงแล้ว แล้วสเต็ปหน้าต่างไปก่อนหนึ่งที หยุด killer มีหยุด แล้วเดาใจไปครับผมจังหวะเมื่อกี้ก็ยังไม่โดนนะ แล้วยังพิ้วได้อยู่นะเฟิงหมิน เหมือน killer จะยืนนิ่งไปสักครู่นะผม แล้วเปไปที่หน้า 1,000 นะสำหรับเฟิงหมิน โอ้โหยังเอาตัวรอดจากจังหวะ เมื่อกี้ได้ฮะ ขนาดตัวเองมีตาช่างนะเนี่ย แล้วสไลด์ไม้เอาตัวรอดมาก่อนครับผม แล้วเหมือนเครื่องจะ99ไว้ 2-3 เครื่องครับผม เอายังไงเหมือนจะมียกที่2ครับ โอ้โหมันได้แค่สุยฮะมันไม่ถึงครับผม แล้วจังหวะนี้เหยียบหนามไปก่อนครับผมโอ้โหแล้วดักเข้ามาอย่างสวยครับผมเป็นการเดาใจล้วนๆนะ เอาไงเอาไงแล้วเครื่องที่5ติดแล้วด้วยฮะ แล้วจังหวะลากมาจังหวะนี้มันไม่โดนนะผม เอายังไงวัดใจลากใส่เลยหรือเปล่า แล้วเขายังพิวได้ยาวๆนะตรงนี้ โอ้โหแล้วจังหวะวัดใจดันถูกด้วยฮะโอ้ แล้วยังไงดีแล้วยังไงดี ถัดมาเดี๋ยวไว้กำลังเปิดประตูฮะเหมือนจะเปิดประตู99แล้วบานหนึ่งครับผม จริงด้วยฮะ99ไปแล้ว1บานแล้วเปิดประตูเลยครับสำหรับเคนเดสัน แล้วตรงนี้เขามาบล็อกกันครับผม แล้วหลุดเสียด้วยฮะ เอายังไงดีฮะ killer จะได้ kill หรือเปล่าฮะแล้วเหมือนกับเคนเดสันวิ่งมา save ด้วยฮะ โอ้โหแล้วเหมือนจะรอด4ครับผมเรียบร้อยโรงเรียนจีนไปฮะ คนเดียวรับจบไปเลยฮะ โอ้โห MVP เหลือเกินนะผม เดี๋ยวทวนแต้มกันหน่อยครับผมแต้มเยอะสุดอยู่ที่ 19,983 แต้มเลือดนะ แล้วก็แต้มต่ำสุดของเซอร์ครับอยู่ที่ 14,884 แต้มเลือดนะฮะแล้ว killer อยู่ที่ 13,321 แต้มเลือดครับผม